มีเพลงเร็วประมาณสามร้อยกว่าเพลง
ร้องวันนี้ทั้งหมด
อ่ารวมทั้งปีฮะ
อ๋อ
จริงๆที่ร้องเพลงช้าเนี่ยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พี่หมิวได้ขับร้องผลงานเพลงเร็วๆไป แล้วก็เห็นว่าพี่น้องทุกคนลุกมาเต้นกันน่าจะเหนื่อยน่าดูก็เลยให้ถือโอกาสให้พัก แต่ว่าเพลงต่อไปนี้ผมอยากให้ทุกคนมาเต้นหน้าเวทีจะได้ไหมครับ โอ้โหเสียงมีแต่ข้างหน้า ข้างหลังได้ไหมครับ อ๋อเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวเหยียบกัน อ่ะงั้นงั้นงั้นยืนเต้นข้างหลังก็ได้ครับ โอเคไหมฮะ เมื่อกี้เสียงใครเอ่ยโอเคนะครับ ขออนุญาตผลงานเพลงเร็วๆให้กับพี่น้องทุกคนได้เต้นกันแล้วกันนะฮะ พร้อมจะเต้นกันหรือยังครับ โอ้โหเสียงข้างหลังดังดังมายันข้างหน้าเนี่ย ข้างหลังพร้อมไหมครับ ไหนข้างล่างข้างหน้าลองเงียบๆก่อน ข้างหลังอยากเต้นไหมครับ อ่าโอเคนี่นักร้องมีกำลังใจ ถ้าพร้อมแล้วสันและกยาครับมอบให้กับทุกคนครับผม เชื่อไหม ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอนว่าพี่ไม่เคยหลอกบังอ่อน ให้ต้องมีมนตรา ต้องเสีย ไม่เคยไว้ใจพี่เลย แต่พี่ก็รักเจ้าเลย สักวันน้องเห็นเอง ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ ว่า ใจและก็ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนไอ้คำว่ายอมจากใจของคนที่รักยังอ่อนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งว่าให้เธอรู้ไว้เลยเพราะว่า เธอรักและจะไม่ทำยอมอยู่กับพี่มั่นคงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ก็จะมีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาเธอจนกว่าจะ ถ้าเราเป็นแฟนกัน ขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหม สุดยอด ด้านหลังขยับมาใกล้ๆได้นะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ร้องเลย เรียกแค่ใจดวงนั้นให้เธอคนเดียวเท่านั้น สันละกยาจากใจว่า เป็นคำว่าจากใจของคนที่รักเราบอกจะไม่บอกบอกบอกจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไปเลย เธอรักเธอจะแค่โชคยอมก็จะผิดหวังผมเชื่อได้เลยจะไม่ทำจะไม่ต้องผิดหวังจะไม่ต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลและเป็นอย่างดีถ้าเจอคนนี้ก็จะมีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาตั้งแต่เชื่อได้ อีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะ มา เธอรักเธอตั้งแต่โชคยอมก็จะผิดหวังผมเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้ต้องผิดหวังจะไม่ต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลและเป็นอย่างดีถ้าเจอคนนี้ก็จะมีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาตั้งแต่เธอได้ ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเรามารักกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแดนเซอร์ด้านเวทีด้วยนะฮะ ไอตอน สักครู่นะฮะไอตอนที่ผมยื่นไมค์ไปท่อนฮุกนี่ร้องอะไรกันครับ มีเนื้อเพลงไหมเมื่อกี้ บางคน บางคนนี่ผมต้องขอบคุณจริงๆต่อให้ร้องไม่ได้ก็อยากจะช่วยลูกช่วยหลาน ยื่นไมค์ให้ทำปากเพเยอเพเยอไว้ก่อนเลย ไม่รู้ว่าเนื้อเพลงอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนักร้องนะครับ ผมว่าเพลงนี้ ผมว่าทุกคนน่าจะร้องได้เพลงต่อไปนี้นะฮะ